ดีครับนะ อ๋อ
ใครที่ทำให้เรื่องนี้บานปลาย
ใครทำให้เรื่องนี้บานปลายนี่ครับโดนเป็นพวงทีนี้เอาแล้วครับ ไฟลุกแน่นอนครับทีนี้ ไฟลุกแน่นอนครับผมบอกไว้เลย โอ้ตายแล้วทีนี้โคงบงโคงบ้านอีกบุกโลนพูดแบบนั้นอีกบุกโลนิมิตพูดแบบนั้นอีก อ๋อเล่นด้วยทีนี้โอ้ตายเลยทีนี้บันเทิงแน่นอน อ๋อโดนแล้วครับผมมาชี้กับมือ
ต้องไปดูช่องพี่เก่าใช่ไหม
อ๋อต้องไปดูช่องพี่เก่าใช่ไหม เอาสูทำอะไรอยู่สูตกข่าวนี่เฮ้อสูทำอะไร โซ
ซอ
สูตกข่าวตีกระตกข่าวมาแต่เลี้ยงควายเข้าใจบ่
คอยเบิ่งซีรีส์
โอ้ตายตายนะครับพี่น้อง
คอยเบิ่งซีรีส์
เออผมก็ไม่ได้สนใจกับไผดอกมันบ่บู้จักตกข่าว
กระถ่าให้ เอฟซีดีละมารายงาน
เอฟซีก็บ่ได้เว้าจังสั้นจังซี่ เอฟ ซี โชว์รูปด้วย
ถ้าซอไม่มาก็ไม่รู้นะนี่
อืมโชว์ไปพ่อว่าเพ่เว่ที่ไหนมาวันนี้ <laughs> มารายงานโดยชี้โชว์ก็ได้ เดี๋ยวรอฟังคนเปิดเพลง อืม
น้องไม่เกี่ยวนะคะพี่
อืม นี่นะคะหนูไม่เกี่ยวค่ะไม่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 เกี่ยวกับหนูนะคะหนูไม่เกี่ยวค่ะหนูไม่ยุ่งค่ะอืม มันไม่ใช่หนูนะคะนะ นู่นค่ะไปโทษพี่ธนวยนู่นไปโทษคนร้องหนูค่ะ อย่ามากล่าวหากันลอยๆนะคะนะเดี๋ยวโดนค่ะ นะฟ้องหมิ่นประมาทนะคะนะ หืม อะไร
เอาหลักฐานมานะซออย่ามากล่าวหากันนะ
อะไรมีหลักฐานพร้อมดำเนินการได้แล้วอะไรนี่ คุณเอ็มโมบาย อะไรอีกทีนี้ <coughs> เออทุกคนเพื่อไปตัวเอง โอ้อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกอันนี้
ถามฟังข่าวถามฟังข่าว
เอาเราก็รอฟังข่าวนะครับพี่น้องเรื่องของผมเรื่องของพวกผมมันจบไปแล้ว แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยพวกเรานะอันนี้ก็เอา ก็ว่าไปตามนั้นนะครับเราก็รอฟังข่าวนะ รอฟังข่าวเราก็ไม่เคยเอาใครมาเล่นไม่เคยไปร้องเรียนใครพูดตรงๆครับผม อ่าการที่พวกเราโดนเราก็แก้ปัญหาของเราไป อ่าก็ขึ้นลงขึ้นศาลผิดก็ว่าไปตามผิดผิดก็ ก็ตามนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมเรื่องของเรามันจบไปแล้วไง ไม่มีอะไรที่จะเล่นแล้วตัวมงโกมอก็เงียบกริบเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่างเงียบ อืมนะครับ เขาก็ลงมาตรวจหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มันอยู่ที่ดินนู่นนะครับเนาะ มันเป็นทับโคตรพ่อคนแม่ใครไว้อยู่ หรือทับหัวพ่อมึงบอกหรือยังไง มันจบหมดแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างทีนี้ผมว่ามันเดือดแน่นอน นะ เดือดแน่นอนทีนี้ ฮะเสร็จนา เสร็จนา ฆ่าโคถึก อะไรนี่เสร็จศึกขับรถไปอะไรนี่อเมซอนกา ฮะเสร็จเสร็จนาอะไร บวบโคถึกบ่ เสร็จศึกขับรถไปอเมซอน <laughs> บ่เสร็จศึกขับรถไปอเมซอนบ่ อ๋อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ บ่โอ้เสร็จศึก <laughs> ไปอเมซอนโอ้ตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้ผมว่าบันบันเทิงมันจะบานปลายนี่เป็นอย่างที่ผมพูดมามันจะไฟลามทุ่งผมบอกเลยมันจะไฟลามทุ่งมันไม่จบ แล้วอีนี่มันก็ไม่ยอมตุยคนเดียวหรอกนะ นี่ มันไม่ยอมตุยคืออีนี่เป็นคนต้นเรื่องไง เป็นคนต้นเรื่องนี่แหละครับนะมันจะปะทะกันแน่นอนทีนี้ มันจะเกิดเหตุนะครับไม่น่าคิดเกิดขึ้นทีนี้ ผมรอดูได้เลยว่าไม่เชื่อคำผม วุ่นวายแน่นอนทีนี้วุ่นวายสายยักษ์แน่นอน บ้านร้อนเป็นไฟแน่นอนทีนี้ แล้วผู้นำจะทำยังไง จะแก้ปัญหายังไง อ่ามันเคยมีผู้นำแก้ปัญหาไม่ตกแล้วก็ปิดชีพตัวเองก็มีนะ เออตอนนั้นชาวบงชาวบ้าน โอ้คุณลงคุณศาลเกือบทั้งหมู่บ้านนะพี่น้องประกันเหมารถเหมาลาไปนะสมัยก่อนนะนะแก้ปัญหาไม่ตกปิดชีพตัวเองก็มี อืมเป็นบ้านเล็กๆแต่มีการเลือกผู้นำบ่อยที่สุด และพี่น้องก็คิดเอาเองครับทีนี้ อ่าคิดเอาเองครับทีนี้อ่ามันเป็นแบบนั้น อ่ามันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้องนะ มันเป็นแบบนั้น นะครับ รอดูทีนี้บันเทิงแน่นอนครับไฟลามทุ่งแล้วตอนนี้ นะครับ เดี๋ยว ผมก็ได้ยินข่าวแว่วๆมานะ ว่าจะมีการปักป้ายทั้งแปลงทั้งหมดทั้งยวงเลยทีนี้ มันมีปัญหาไง ก็ต้องปกปักป้ายไว้เลยทีนี้ นี่ก็จะมีการปักป้าย นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมครับผมพูดแล้วใช่ไหมกูว่าแล้ว อีนี่มันไม่ยอมตุยคนเดียวไง อ่ามันไม่ยอมตุยคนเดียวไง แล้วจะเอาคนอื่นมาตุยด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าจะเอาคนอื่นมาตุยด้วยเห็นไหม อ๋อมันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น เห็นไหมครับ <coughs> มันไม่ยอมตุยคนเดียวแน่นอนเห็นไหม ถ้ากูโดนคนอื่นต้องโดนด้วยเห็นไหม เพราะอะไรครับ อ่าก็เห็นอะไรนะอีอีงอกเจ็ดฝรั่งพูดอยู่ใช่ไหมว่าเห็น เห็นแม่บอใช่ไหมว่าไปอะไรกับยายทู่ไงไปพูดอะไรกับยายทู่ไงอย่างนั้นอย่างนี้ไง เออมันก็เลยไม่พอใจไง อ่าอีงอกเศษฝรั่งก็เล่นทีนี้เห็นไหม เออใช่ครับคนไหนมีแผลอย่าปากดีเงียบครับเงียบดีที่สุดครับ เงียบดีที่สุด อืมเห็นไหม อืม ดีหยวกก็ออกมาพูดนี่แหละครับอีหยวกเล่นแล้วครับทีนี้เห็นไหม เออมาหัวรุ่นมิตรจัดการให้แล้วทีนี้ นะครับ แล้วใครจะซวยทีนี้เจ้าของที่ด้วยได้ทีนี้นากนะ ผมบอกไว้เลย นะครับ คนไหนมีแผลอย่า <laughs> คนไหนใช่ครับคนไหนมีแผลอย่าปากดีอย่าพูดมาก นะครับอืม ส่วนเราไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรผมไม่มีอะไร ไม่งั้นมันเล่นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มีอะไรให้เล่น อืมไม่มีอะไรให้เล่นไง แต่ละตัวแต่ละตัวกูท้าพวกมึงเลย นะ มาขัวรุนมิตรก็เงียบกิ๊บทีนี้ไม่เอ่ยเลยรู้ตัวแล้วครับจะโดดไง <laughs> รู้ตัวแล้วครับจะโดน เอาส่งข่าวมาแล้วเขาโทรมาหาแล้ว อืมเขามานะสองผัวเมียเนี่ยมันมานะระวังตัวนะ จริงเหรอพี่จริงเหรอเขามาจริงเหรอ เอาเอกสารให้เขานะเอาออกไปเลย สองแผ่นเอาออกไปเลย โฆษณาเจ้าหลายจริงๆนะ แม่นบอกพี่วัชราบอกโอ้
พี่หมวย
อืม บ่ หลายแต่ของข่อยนี่บอกของผู้อื่นบ่หลายติ หลายแต่ของข่อยนี่บ่ ของของผู้อื่นบ่หลายแม่นบ่